สวัสดีครับ เราอยู่หลังเวทีนะครับ ตอนนี้ คุณแม่มาถึงแล้วนี่ครับพี่แอนอรดีนี่ครับผมตอนนี้กำลังขึ้นไปซ้อมเพลงเดี๋ยวต้นจะพาไปดูบรรยากาศนะครับผมซ้อมโชว์ใหม่สำหรับวันนี้นะฮะ
ลุยไป ให้พ้นเขา
นี่ไง
กระโดนแล้วเด็กที่เฮาสองคนสู้มานำกัน
มาแล้ว ตอนนี้น้องแดนเซอร์ก็จะต่อ
อายก็ยังยืนยัน
แนวท่าใหม่นะครับ
สิหาเจ้านั้นสุดลมหา
ผลงานเพลงของพี่ใหม่พัชรีนะครับ
ยใจ
สิหาแต่อายบ่ยอมมีไผ ตั้งแต่มือพ่อ จนฮอดมือตายสัญญาจากใจ
ตอนนี้เราเล่นอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
สิหา อายคน
อยากถามหัวใจว่าเจ้าไม่บอกที่อยู่น้ำกันปัญหาเข้ามาร้อยพันอยากเจ้าไว้วันสะเล เต ลาตา
แค่เห็นหน้าคนดี น้องก็เศร้าเมื่อยบ่แพ้เรื่องใดบ่เคยอยากดอกปัญหาน้อยใหญ่สิสู้ลุยไป ให้พ้นเขา
กระโดนแล้วเด็กที่เฮาสองคนสู้มานำกันอายก็ยังยืนยันสิหาเจ้านั้นบ่ยอม ง่ายใจ
น้องก็คือกันสิหาแต่อายบ่ยอมมีไผ ตั้งแต่มือพ่อจนฮอดมือตายสัญญาจากใจสิมีอายผู้เดียว
อายก็คือกันสิหาแต่เจ้าบ่ยอมมีไผตั้งแต่มือพอ
จนฮอดมือตาย
จนฮอดมือตาย สัญญาจากใจ สิมีเจ้า ผู้เดียว
จบแล้วนะครับ โชว์ใหม่สำหรับวันนี้เนี่ย มาถึงแล้วก็มาซ้อมเพลง บรรยากาศนะครับแต่ละวัน เดี๋ยวตอนนี้น้องต้นจะไปแต่งหน้านะครับผมเพราะว่า เราเอามาให้แบบ แอบดูแบบแวบๆนะครับเดี๋ยวไว้เจอแบบเต็มรูปแบบในกลุ่มปิดเย็นนี้นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องต้นก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย